คำถามนี้รุนแรงมากนะครับ ผมก็คิดแบบ ไม่ได้เตรียมนะฮะ ส่วนต่อขยายจากตักสินไปที่วันนี้มาบอกว่าในการ ทำผิดอะไรนี่นะ ท่านรู้ไหมว่า เก็บ15 บาทที่ไปฝั่งธนเนี่ย บริษัท ช่วยเก็บให้ทุกวันต้องใช้คำว่าช่วยเก็บแทนกทม.และทุกวัน ตอนเช้า ต้องเอาเงินที่เก็บได้จากค่าโดยสาร15 บาท ไปส่งให้กทม.ทุกวัน ถ้าผมจำไม่ผิดเมื่อเช้าก็ส่งเลยนะครับ ไม่มีวันหยุดราชการ บอกว่า สัญญานี้แปลกๆดำเนินการมาไม่รู้กี่สมัยของ ผู้ว่าที่มาจากการเลือกตั้ง ปลัดกทม.ท่านไม่รู้กี่สมัย เพิ่งจะมาอีสีส้มเนี่ย <laughs> ปัญหาไปหมด แล้วก็ผู้ว่าใหม่มาเนี่ย ตั้งคำถามใหม่ แต่ท่านไม่รู้ถึงความเดือดร้อนของ เอกชนผู้ลงทุนบ้างหรือเปล่า ประเทศท่านไม่จ่ายเนี่ยผมเรียนเมื่อกี้เนี่ยฮะ จะทำให้เราอ่อนแอเหรอ ไม่อ่อนแอครับ แต่ว่าแน่นอนการที่ควักออกไปอย่างเดียวควักออกไปอย่างเดียวแล้วก็มีรายจ่ายแค่ตัวเลขไม่มีเงินเข้ามาจริงอ่ะ สักวันหนึ่งมันก็คงจะมีปัญหา ถ้าวันนั้นมาถึง ท่านผู้ว่าและทางรัฐบาลจะต้องเป็นคนรับผิดชอบไม่ใช่ผม ขอเรียนท่านผู้โดยสารทุกท่าน ผมนายคีรี เป็นคนยืนยันว่ายังไงเราก็จะเดินต่อ ผมไม่เอาท่านมาเป็นตัวประกันหรอกครับ เพราะหยุดลงไปเนี่ย ท่านจะลำบากเดินทางกลับบ้านไม่เป็นไปทำงานไม่สะดวก เพราะทำไปเนี่ยคนที่นั่งอยู่ในห้องแอร์ที่มีอำนาจเนี่ยเขาไม่เดือดร้อนหรอก ถ้าเขาคิดว่าเดือดร้อนคงไม่ทำอย่างนี้ มีบริษัทในโลกไหม บริษัทไหนที่รัฐบาลติดถึง 50,000 ล้านนะ โดยไม่มีกำหนด ว่าจะทำอะไรกันเลย มีไหม มีผู้สื่อข่าวต่างประเทศไปด้วยอยู่ด้วยเนี่ย ผมอยากไปถามทั้งโลกมีไหม มีคนบ้าคนนี้อยู่คนเดียว ผมพูดภาษาสวยงามไม่เป็นแต่ผมแคร์ผู้โดยสารจริงๆ